หลวง นี่ไปเที่ยววัดตรงหลวงครับ อ๋อเจ้าวันเล่นแล้วจะคืนคน เล่นแล้ว เล่นแล้วเล่นแล้ว นี่โยจันได้แล้วเป็ดมึง โยปอจ้อง ไอ้เบิร์ดอย่ายอกน้อง อยากนั้น ยอกน้องอ๋อเลี้ยวนะโลกู ลุงเตงมันตำน้อง นี่โยจันได้เลยเป็ด โย จันร่อง โยปอดร่องแล้ว ครับ ผมไม่จะให้ตั้งไว้โรงเรียน มาตึงกองทันที กางเกงก็ไม่จะเจอไอ้หนุ่ง เดี๋ยวเดินใกล้ตูเวตูเว กองหยัดผม นี่โยปอดร่องโยปอดร่องกับเป็นเด็กดีลูกนะกับเป็นลูกดีเป็นเด็กดีกับ กูรักเมื่อลูกเองเลยหนูลูกมึงตัวนี้ กูพอเห็นถึงกูตกจากตากูเอ็นดู นี่ก็เคยถึงอ่อนอกอุกได้ท้องได้เลยนะท้องได้กับ ผมรักลุงเตงเหมือนพ่อเองเลย อย่าร้องนุ้ยเดี๋ยวลุงเตงให้รางวัลลุงเตงให้ตังค์ ก็เคยถึงอ่อนอกอุกท้องได้ท้องได้ครับ กูไม่นุ่นเว้ยกูลืมจัดแล้วก็เคยถึงอ่อนอกอุก อันตาว่าเด็กไอ้กูท้องก็เคยถึงอ่อนอกอุกไอ้กวางกูปอดได้บัตรซี่ นายตบทวนความจำสักกินมึงท้องไอ้ลุงเตงกวาง ผมท้องไม่เหมือนเพื่อนลุงเตง ผมจะไม่ท้องเคยก็เคยขอเคยในเล่าแต่ผมจะท้องเป็นเสียงเพลง อ๋อก็เคยถึงอ่อนอกอุกมึงท้องเป็นเสียงเพลงครับ ฮะ ร้องให้ลุงเตงกวางทุกใจต่อเดี๋ยวใจลุงเตงให้รอยหนึ่งครับ ร้องให้ลุงเตงกวางร้องให้ลุงเตงกวางแล้วก็หมอไปเด็กๆทุกคนที่มาแหล่นั่งครับ ลุงเตงให้แมนรอยหนึ่ง ก็ไก่ขอไข่ขอขวดขอควายขอคนจำเอาไว้อย่าสับสน ขอคนและขอระฆัง งองูจอจานชอชิงตีดัง แล้วก็ตัวชอช้างซอโซชอเชอและยอผู้หญิงดอชาดาตอปาตักทอท่านทานทอนางมนโท ตาวานทอผู้เฒ่าถูกทอดทิ้ง นอเนนดอเด็ก เด็กดื้อต่อเต้าทวงติงทอทุ่งมีขาอย่าทิ้งทอทหารยิงจนตาย ทอทง ต้องดำรงคงอยู่ นอนู คู่กับบ่อใบไม้ ปอปลาพ่อพึ่งฟอฟ้าพอพานฟอฟันนั่นไง พอสำเภาเล่นลมกลางใบหม้อมายอยักษ์มารักรอเรือลอลิงวอเวนโซคอสาลาซอบฤษีซอเสือหอยจำไว้ให้ดีแล้วยังมีลอจุลา อ้ออ้างใกล้ถูกส่วนอนกฮูกก็เฮฮา44ตัวจำไว้ตาเพราะเราเกิดมาเป็นคน ไทย ป้านไหนเป็ดป้านเอาไปลุงเตงให้100ขอบคุณครับ ลุงเตงใจดีให้ตั้ง100ก็พอ20พอไม่ใจเกิดให้ นี่นั่งซื้ออะไรฮะหนอกันนะ ถ้าว่าเปื่อนนายออกกับ แต่ตาเองไม่ออกกับ เมื่อว่าลุงเตงเกี้ยในฮันนี่ฮันออก ฮะเดี๋ยวลุงเตงเกี้ยในฮัน นี่สาระได้เป็ด สาระอีกับ ใส่ตัวนี้ก็พยานว่าปรือดอยดอยดอยดอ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 ยดีเอาไป20อันน่ากดไกลไอ้หนุ่ยมึงเลี้ยงให้ดีโลกมึงตัวนี้ อันน่ากดไกลแน่นอน ใส่ตัวนี้ก็ไปจอยจี้เอาไปอีก20คน งานพี่สุธรรมสังคโตนี่คือทีมงานใต้ตำคืนนี้ ไปไอ้เป็ดไปเอาตั้งไปเจอนมกับ กูรัก ผมก็รักเทงเหมือนพ่อเองเลยกูก็รักมึงเหมือนลูกเอง ช่วยไปรักกันให้ปนๆที กูมแข็งใจ จนไปวันนี้เลยผมอยากขึ้นเปิดตัวเองไม่ต้องห่วง แม่ใครมาบ้าน มาเนี่ยก็ไม่จับบ้านกูนี่ ไม่ต้องไกลมันชวนไหม เสียงนี้คุณมานู่น เสียงไกลๆเต่าเจ้ ใครอะคะกูและคุณนายจินดา คุณนายจินดาว้าว เอ๊ะคุณนายจินดากับเมียของคุณรามจากของบ้านหลังเนี้ยครับ ร้อยวันพันปีแกไม่เคยมาที่นี่ แล้วหนูนุ้ยเขาวิ่งไปไหนอะ มันนี่โยใจ